เครื่องบินการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่น่าตื่นเต้นในวงการการบิน สายการบินเอมิเรตส์ซึ่งเป็นหนึ่งในสายการบินที่ใหญ่ที่สุด ในโลกกำลังเปิดตัวห้องโดยสารใหม่ ที่เรียกว่า Premium Economy บนเครื่องบินรุ่น แอร์บัส A380 ที่ได้รับการอัปเดตใหม่ ซึ่งในครั้งนี้จะให้บริการเส้นทางระหว่างกรุงเทพดูไบที่มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ยืนยันว่าทางสายการบินมุ่งมั่นเพิ่มตัวเลือกการเดินทางที่ดียิ่งขึ้น และสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับผู้โดยสารทั้งในและนอกประเทศไทย นี่คือการพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐานการบริการในทุกช่วงเวลาเส้นทางการเดินทางของคุณไปยัง จุดหมายปลายทางต่างๆทั่วโลก การเข้าสู่บริการห้องโดยสาร Premium Economy บนเครื่องบิน A380 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นี้ทำให้เอมิเรตส์สามารถขยายเครือข่ายการให้บริการไปยังเมืองต่างๆ มากกว่า 70 เมืองทั่วโลก ซึ่งห้องโดยสารใหม่จะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าเครื่องบิน โดยมีการจัดวางที่นั่งในรูปแบบ 2-4-2 จำนวน 56 ที่นั่ง เพื่อให้การเดินทางมีความราบรื่นและเชื่อมต่อระหว่างชั้นประหยัดและชั้นธุรกิจได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารนั้นได้รับรางวัลระดับนานาชาติมากมายโดดเด่น ด้วยที่นั่งหุ้มด้วยหนังสีครีมมีความกว้างในการวางขา 40 นิ้ว และปรับเอนที่นั่งได้ถึง 8 นิ้ว อีกทั้งยังมีเบาะพักขาที่สะดวกสบาย และพนักพิงศีรษะที่สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการของผู้โดยสารนอกจากนี้ยังมีโต๊ะไม้ที่พับเก็บได้ช่วยอำนวยความสะดวก ในการทำงานหรือรับประทานอาหารท่ามกลางการเดินทาง เอมิเรตส์ยังได้พัฒนาระบบความบันเทิง และบริการบนเครื่องบินอีกด้วย เช่น การติดตั้งหน้าจอความละเอียดสูงขนาด 13.3 นิ้ว และรองรับการเชื่อมต่อผ่านหูฟังบลูทูธ พร้อมบริการ Wi-Fi ความเร็วสูงในเส้นทางที่กำหนดเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อได้ตลอดการเดินทางนอกจากนี้ยังมีเมนูอาหาร ที่ได้รับการคัดสรร อาทิเมนูอาหารประจำภูมิภาค ที่ถูกจัดเสิร์ฟมาบนชุดภาชนะกระเบื้องจากรอยัลโดเทนพร้อมรายการเครื่องดื่มมากมายรวมถึงไวน์วินเทจชั้นเลิศที่ถูกเสิร์ฟเช่นเดียวกับชั้นธุรกิจ ปัจจุบันกรุงเทพถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการปรับปรุง และตกแต่งภายในเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตส์ซึ่งถือว่าเป็นการปรับปรุงที่ใหญ่ที่สุด ในอุตสาหกรรมการบินครอบคลุมเครื่องบินทั้งรุ่น A380 และ Boeing 777 รวม เป็นจำนวน 219 ลำ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวก และยกระดับประสบการณ์การเดินทางของผู้โดยสารให้ดีขึ้นนอกจากนี้ ภายในสิ้นปีนี้เอมิเรตส์มีแผนจะเพิ่มบริการที่นั่งชั้น Premium Economy อีกเกือบ 2 ล้านที่นั่ง และจะขยายเป็นมากกว่า 4 ล้านที่นั่งภายในปี 2569 โดยผู้โดยสารสามารถสัมผัสประสบการณ์การเดินทาง Premium Economy แบบไร้รอยต่อได้ในทุกๆเส้นทางสู่จุดหมาย ให้บริการยอดนิยม เช่นนิวยอร์ก ลอนดอน และเซาเปาโล ผู้โดยสารที่จองตั๋วในชั้น Premium Economy จะได้รับสิทธิพิเศษ ในการเช็คอิน และลงเครื่องก่อนพร้อมกับสิทธิ์ในการโหลดสัมภาระสูงสุด 35 กิโลกรัม และยังสามารถนำสัมภาระขึ้นเครื่องได้อีก 10 กิโลกรัม ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นการสานต่อความพิเศษ ในการเดินทางของคุณกับเอมิเรตส์